ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ผมอีกแล้ว <laughs> แต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Roblox อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะตอนนี้เนี่ยอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า เอ่อ Build Battle Tycoon นะครับ หรือว่าการประมูลของแบบ ถ้าเกิด เออเช่นถ้าเกิดเราแบบ ประมูลของใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราประมูลได้เยอะสุดเนี่ยเราก็จะได้ของชิ้นนั้นไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมเล่นมาก่อนแล้วอ่ะดิ ใช่เกมนี้ผมเล่นมาก่อนแล้วนะฮะ แต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่มันดังมากนะ ตอนนี้เหลือแค่ผู้เล่นอยู่แค่ห้าร้อยคนแล้วครับแต่ก่อนแต่ก่อนผมเห็นล่าสุดประมาณพันคนใช่ไหมแต่ได้บรรลุเหลือห้าร้อยแล้วนะ ใช่ เราจะประมูลของแบบแบบ จะแบบประมูลของแบบ ตอนนี้ผมเล่นไปถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบนี้ โอเคครับ ถ้าเป็นความชอบมาชมชมเขากันแล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเออบ้านของผมกันนะครับ บ้านคือบ้านประมูลนะครับ นี่มีชื่อบอกอยู่นะว่าเป็นบ้านของใคร ถ้าเราไม่รู้จุดสัญลักษณ์ของเรานะครับ ก็จะมาดูเห็นก็มีสัญลักษณ์ข้างบนนะฮะให้บอกว่า อันนี้คือฐานทัพเรานะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจก็อ่านชื่อป้ายก็ได้นะครับ แต่ก่อนนี่เป็นบ้านผีสิงใช่ไหมเออแบบนี้แหละแบบนี้ไงเริ่มแรกก็เป็นบ้านผีสิงนะครับ แต่ผมอัพไปแบบเยอะมากๆแล้วนะ ตอนนี้ผมปลดล็อกได้ถึง เออเกาะเซนติเนลนะครับ ไม่ใช่ <laughs> นี่ไปได้ถึงเกาะเซนติเนลนะฮะ ไม่รู้ไม่ใช่เกาะหรือเปล่านะ โอเคมาดูบอกเรากันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห ไม่ได้เล่นนานก็มีคนซื้อของผมเลยเหรอ เออ อันนี้เราตัดสินใจไปนะครับ เพราะว่าเราขาย เพราะว่าเราไม่ยอมขาดทุนนั่นเองนะ อันนี้ขายได้ครับ ถ้าเกิดเราบวกนะ ขายได้ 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 อุ้ยสี่สองเปอร์เซ็นต์ขายไปเลยครับ โอเคนะครับ จะบางของบางชิ้นมันสามารถที่จะวางตรงโต๊ะนี้ได้นะ แต่เป็นถ้าเกิดเขาเกิด อันที่ของที่เป็นแบบว่าวางบนโต๊ะได้นะครับ ก็จะเป็นของพวกชิ้นเล็กๆนะ มันจะบอกอยู่ว่าอันไหนเราวางไม่ได้วางไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้อัปเกรดไปถึงไหนแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอัปเกรดไปถึงบ้านไหนแล้ว ไม่มีตังค์นะ เออ โอเค เราประมูลของกันนะครับ ว่าจะประมูลของได้อะไร ตอนเริ่มแรกเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบฟรีนะครับ นี่ก็ฟรีเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องใช้เงินที่เราตามจำนวนที่บอกบอกนะครับ เงินข้างล่างหาจากไหนนะครับ ก็ไปเราขายของใช่ไหมครับ เออ ก็เดี๋ยวจะเป็นตรงนี้แล้วกันนะ เราใช้เพชรดีกว่าไหม เออ ใช้เพชร โอเค เราเอาบ้านหลังนี้แล้วกันนะ ตอนนี้เราต้องรอคนเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบอทนะ เออ บอท ตอนนี้นะครับผมจะจะมาลองประมูลกันซิว่าจะประมูลได้ของอะไร มีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยผมปิดเพลงแล้วกันนะ โอเคนะครับ ประมูลของครั้งแรกครับ โอ้โห ผมว่าโอ๊ยลืมดูของราคา โอ้โหห้าพันสองเหรอ ไม่มีเงินแล้วอะ หกพันเหรอ จัดไปหกพัน หกพันสี่ต่อไหม ต่อไหมครับ ต่อไหมต่อไหม เออเอาเลย มาสิ ก็มาโมของสิ เย่ได้ของ ให้ไม่เกี่ยวกับเงินคร่าวแล้วนะ เราจะเกี่ยวกับตรงเงินที่อยู่บนหัวเรานะครับ ถ้าเกิดมันหมดเมื่อไหร่ก็หมดไปเลยนะ โอ้โห ราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่อยากไม่ไม่เอาแล้วกันนะชิ้นนี้ผมไม่เอา จะไปอันต่อไปแล้วอะจะไปอันสุดท้ายแล้ว จะมีนโยบายสามสามอย่างนะครับเซตสามประตูนะครับ ที่เราประมูลนะครับ อ่า สี่พันสี่ร้อย ผมไม่เอาแล้วกันนะ ผมอยากได้ โอเคเอาสุดท้ายเอาก็ได้นะ มอเตอร์ไซค์พันกว่า โอ้โห เยอะนะ มา อันนี้ก็สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน บิดไปเลย บิด บิด โอเค สามพันสองนะครับ สามพันสองหนึ่ง สามพันสองสอง เย้ เราได้ของเขานะครับ ผมได้เซลล์ด้วยนะ สามพันสอง มา อันนี้คือเราจะว่าจะ เอ้ย ขาดทุนไหมเนี่ย โอ้ไม่เค เกือบขาดทุน เกือบขาดทุน อันนี้เราไม่ได้บิดนะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่อยากได้เท่าไหร่ ของเมื่อกี้ไม่ก็ไม่ดีกว่า มา โอ้โห เกือบขาดทุน เราสามารถเลือกได้สองชิ้น เลือกได้สองชิ้น เลือกมากกว่านี้ได้ไหม ต้องอัปเกรดอะ ห้าสิบ ห้าสิบ โอเค โอเคนี่ก็ได้ ที่เหลือเอาไปขับไปกำไร มา กดวิ่งได้นะคนเกมนี้ มาดูของข้างในเราว่ามีคนซื้อของเราแล้วไหม มาครับ ไม่มีคนซื้อเลย เกลียดเกมนี้ มา ไม่มีอันไหนที่ผมวางบนโต๊ะได้เลยอะ วางบนโต๊ะได้ มา เราสามารถที่จะไปดูบ้านคนอื่นได้นะครับ ว่าบ้านคนอื่นเป็นยังไง ส่วนมากจะเพราะส่วนจะราคาแพง อันนี้คฤหาสน์ผีเสื้อปะเนี่ย คฤหาสน์ของชิโนบุ มา โอ้โห บิดเยอะเกินอะ อยากบิดบ้างอะ แต่ว่าไม่มีเงินอะ มีอยู่นะ แต่ว่าคนขายไม่อยู่นะ ต้องให้คนขายอยู่ด้วยนะว่าเราจะ โอ้โห บ้านนั้นโคตรใหญ่อะ อยากไปบ้านนั้นมากเลย เป็นแบบอาณาจักรอะ อาณาจักร โอ้โห ตู้ มีของด้วย ดูซิเท่าไหร่ สองหมื่นไม่มีตังค์ โดมินัสเหรอ ไม่เอา ไม่เอา โดมินัส โอเคนะครับ มา บ้านต่อไป ไม่ใช่บ้านเรานี่แหละ โอเค มีคนซื้อแล้ว ซื้อ ซื้อ มา เราจะบิดอีกรอบหนึ่งไหม เมื่อกี้เราใช้เพชรใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีเพชรแล้ว เราจะมาลองใช้แบบ ใช้แบบใหม่กันนะ แบบบ้านที่เราอยู่ในปัจจุบันอะ มา ผมจะบิดเข้าสุดท้ายแล้วกันนะ ผมจะบิดเข้าสุดท้ายแล้ว ว่าจะบิดสู้เขาได้ไหมไม่รู้แน่ใจเหมือนกันนะครับ มา ต่อไปคีต้าสายฟ้าเหรอไม่รู้ราคา บิดต่อไหมไปสี่พันแปดร้อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันหกร้อยหกพันผมบิดสุดๆเลยตอนเนี้ยหกพันอะ หกพันหนึ่งหกพันสองหกพันสามสู้ได้ครับ โอ้โหไม่มีตังค์แล้วว่ะครับต่อไปอะ เหลือเก้าพันแล้วตอนเนี้ย ดูสิผมเหลือเก้าพันแล้วจะบิดต่อได้ไหมเนี่ย แปดพันเหรอ ผมจะไม่ปิดแล้วกันนะ ของโซยผมไม่อยากได้ ผมจะไม่ปิด ผมจะปิดอันสุดท้าย มา ปิดขั้นสุดท้ายครับ รถไอศครีมอยากได้อ่ะ เจ็ดร้อยอยากได้อยากได้อยากได้ผมขอรถไอศครีมได้ปะเอาไปขายอ่ะน่าจะได้รางวัลอะไรอยู่นะ สี่พันสี่พันสี่ร้อยสี่พันแปดร้อยเลยบิดบิดต่อไปครับ สี่พันแปดร้อยสี่พันสองสี่พันแปดร้อยสอง ผมชนะสวย โอเคดูซิว่าจะได้กำไรหรือจะขาดทุนกันนะครับ โอ้โหเก้าร้อยสิบเองเหรอไม่ไม่โอ้โหคิดว่าจะราคาสูง อันนี้โอ้โห เฮ้ยมันกำไรอยู่นะผมควรบิดอาจจะนี้ว่ะ ผมควรบิดอันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะกำไรอยู่เหมือนกันนะหรือเปล่า กำไรไหม ขาดทุน เออขาดทุนครับไม่เป็นไรขาดทุนก็ไม่ รสครีม เพื่อขาดกำไรขาดทุนยับเลยครับเมื่อกี้ขาดทุนไปร้อยกว่ากว่าเกือบสองร้อยอ่ะ โอ้ พี่พี่ มีทองทำไมบิดแค่นี้ไม่ขาย นี่ไม่เป็นไรครับผมจะขายได้ที่ผมอยากขายกันนะ ไอศครีม หัวนี้มันไม่สามารถวางได้เหรอ เอานี่ออกดีกว่า จะได้แบบเออ เอาของดีๆนะครับโอ้โห กระดูกอะไรนะกระดูกของหนังก็ซิล่าเห็นไหมกิกิโรล่าเออใช่ดิกระดูกของกิกิโรล่า โอเคนะคะคนที่เขียนกับเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่าเออถ้าเกิดคนแบบประมูลแบบเออติดลบอย่างเงี้ยเราไม่ต้องขายครับเราจะขายที่เฉพาะบวกเท่านั้นนะครับดูดูคนนี้คนนี้จะซื้อก็ได้รถไอศครีมอ่ะ อาชีพคุณอาชีพอาชีพโอ้โห ราชาราชามาซื้อกระดูกกิโลล่าระดับ Apex เอ้าเลือกคนคนเลือกครับเลือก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  โอเคนะครับไปคลิปเลยกันนะบ๊ายบาย